อยู่ในย่านรามอินทรานะบ้านหลังนี้นายหัวก็บอกว่าสนใจมากๆนะครับ หรือติดตามเพจทรัพย์เพื่อการลงทุน Property Investment by ไอ คิว ไอ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนายหัวทัวร์อสังหาด้วยนะ สวัสดีครับ ผมมาดนายหัวทัวร์อสังหานะครับ วันนี้มาแนะนำทรัพย์เพื่ออยู่อาศัยกันบ้างนะครับ หลังจากที่ผมได้แนะนำ ทรัพย์เพื่อการลงทุนมาหลายคลิปแล้วนะครับ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น อยู่ในโครงการชวนชื่นเรสซิเดนซ์พาร์ค สอง ย่านรามอินทรานะครับ เป็นโครงการของมั่นคงการเคหะ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานนะครับ ทรัพย์ชิ้นนี้น่าสนใจมากๆ รายละเอียดเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับ บ้านหลังนี้มีข้อดีข้อเด่นหลายๆด้านนะครับ อย่างเรื่องทำเลถือว่าอยู่ในทำเลที่ดีนะฮะ มีการเดินทางที่สะดวก แล้วก็เข้าออกได้สองทาง สำหรับผู้ที่อยู่อาศัยในโครงการนี้ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์เลยครับ ที่สามารถเลือกการเข้าออกไปฝั่งหน้าหรือซอยวัชรพลก็ได้ หรือจะออกอีกฝั่งวัดเรียกแหวนมอเตอร์เวย์ก็ได้นะครับ แถมมี ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนถึงสี่จุด อย่าง จุดขึ้นลงทางด่วนรามอินทรา วัชรพล จตุโชติ หรือมอเตอร์เวย์ตรง ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับ สะดวกเลยครับ มาดู layout ของบ้านหลังนี้กันบ้างนะครับ โครงการนี้ถือว่าออกแบบได้อย่างดี ด้วยในแต่ละซอยมีจำนวนบ้านที่น้อยหลัง อย่างในซอยนี้มีบ้านแค่สี่หลังเท่านั้น ทำให้ไม่วุ่นวาย แล้วหน้าบ้านก็ไม่ได้ชนใคร มีบรรยากาศที่ร่มรื่นด้วยสวนสาธารณะ พิเศษกว่านั้นพื้นที่หน้าบ้านยังสามารถจอดรถได้ถึงสามคัน ด้วยความที่เป็นบ้านท้ายซอย ก็เหมือนได้พื้นที่จอดรถไปโดยปริยายนะครับ รายละเอียดของบ้านหลังนี้ เนื้อที่ แปดสิบแปด ตารางวา กับพื้นที่ใช้สอย สองร้อย ตารางเมตร ขนาด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และมีที่จอดรถภายในบ้าน สอง คัน มาดูตัวบ้านกันบ้างนะครับ บ้านหลังนี้หันหน้าไปทาง
ทิศใต้
แล้วก็ตำแหน่งของบ้านนะครับ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี อย่างด้านข้างก็จะมีสนามหญ้า และในตัวบ้านเนี่ยนะฮะ ด้วยเนื้อที่ แปดสิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อย ตารางเมตร ด้วยฟังก์ชันการใช้งานถึง สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และก็มีอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์นะฮะ พอมาถึงภายในบ้านก็ ลักษณะบ้านก็จะมีลักษณะเป็นโพรง มีห้องโถงโปร่งโล่ง พื้นก็จะเป็นหินแกรนิโต ครัวก็ได้ทำลักษณะเฟอร์ built-in ได้อย่างสวยงาม มาดูพื้นที่ชั้นสองของบ้านกันบ้างนะครับ ตามผมมาเลย นี่แหละครับห้องนอนเล็ก แต่ดูแล้วไม่เล็กนะครับ ดูแล้วกว้างขวางดี อยู่แล้วสบายนะครับ มาถึงห้องนอนขนาดใหญ่กันแล้วนะครับ ต้องบอกว่าพิเศษเลยห้องนี้นะครับ ดูแล้วพื้นที่ใช้สอยกว้างมากนะครับ พื้นที่ใช้สอยก็ประมาณสี่คูณแปดเมตรนะครับ ลักษณะของห้องนะฮะก็มีการตกแต่ง built-in ด้วยเฟอร์นิเจอร์ไม้สักอย่างดีนะฮะ และก็จะมีห้องน้ำในตัว ห้องนอนใหญ่นี้มีประตูระเบียงสองด้านนะครับ แต่ที่พิเศษคือประตูระเบียงด้านหน้านะครับ ผมชอบมากๆนะครับ ด้วยความที่ว่ามีบรรยากาศโปร่งโล่งด้วยพื้นที่สวนของสวนกลางนะครับ มาดูอีกมุมหนึ่งของบ้านหลังนี้นะฮะ บอกได้เลยว่าไอ้ตรงนี้ในส่วนนี้ผมอยากจะนำเสนอมากๆ ด้วยความที่ว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ที่ทางเจ้าของบ้านได้ต่อเติมขึ้นมา ตอนรับโอนบ้านมาใหม่ๆเลยครับทำให้โครงสร้างอยู่แข็งแรงมากลักษณะของพื้นที่นี้ขนาดใหญ่เลยครับ ขนาดสี่คูณหกเมตรนะครับ แล้วก็ห้องเองนะฮะ มีความโปร่งด้วย ฝ้าที่สูงนะฮะ การใช้งานเนี่ยก็หลากหลายเลยครับ เป็น home theater เป็น living room นะฮะ เป็นห้องทำงานก็ได้นะฮะ ห้องนี้พื้นก็จะเป็น ลามิเนตลายไม้โอ๊กนะครับ ลักษณะก็จะเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ด้านนอก เป็นลานสนามหญ้าข้างบ้านนะครับ ได้บรรยากาศเลยครับ พื้นที่ด้านข้างนี้เวลาสนามหญ้านี้เราสามารถที่จะ นำเอาน้ำตกหรือศาลานั่งเล่นเป็นมุมพักผ่อนได้อีกมุมหนึ่งนะฮะ เป็นไงบ้างครับบ้านหลังนี้ ด้วยทำเล layout ของบ้านฟังก์ชันการใช้งาน ผมขอย้ำนะครับ บ้านหลังนี้มีความพิเศษที่ว่าด้วยเนื้อที่เพียงแค่ แปดสิบแปด ตารางวา แต่ดูเหมือนว่าได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มเป็นไร่เลยครับ เนื่องจากว่ามีพื้นที่สวนสาธารณะอยู่หน้าบ้านทำให้เกิดความคุ้มค่ากับราคาเพียงแค่ ห้าจุดเก้า ล้านเท่านั้น สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดหรือจะนัดดูภายในก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด สอง หรือติดตามนายหัวทัวร์อสังหา หรือ Property Investment by ไอ คิว ไอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนายหัวทัวร์อสังหาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ